สวัสดีครับผู้ติดตามลุงไก่ช่องลุงไก่ชอบลองทำทุกท่านขอบคุณที่ให้เกียรติกดติดตามนะครับช่วงนี้ลุงไก่ก็จะลงคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับวันนี้ลุงไก่ซื้อไอติมมาให้หลานลุงไก่กินนะครับก็เหลือไม้ไอติมอยู่นะครับลุงไก่ก็คิดถึงของเล่นในวัยเด็กของลุงไก่นะครับ ไม่ยากครับผมคนไหนมีไม้ไอติมทำตามเลยลุงไก่จะทำของเล่นให้หลานลุงไก่เล่นครับผม ทำง่ายๆครับผมเอาหนังยางมารัดไอติมตรงนี้ครับทรงสามเหลี่ยมนะครับคุณพ่อคุณแม่ประหยัดของเล่นนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยนะฮะลุงไก่นี่เน้นของเล่นประหยัดให้หลานๆนะครับอันไหนทำได้ทำได้ทำเอง นะไม่ต้องซื้อนะครับ เป็นนะครับเป็นรูปนี้ครับผม นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ กับของเล่นครับ ไอติมนะครับเป็นชุดล่อนนะครับเรียกว่าเอาไว้ล่อนนะครับแล้วเสร็จแล้วเราหาดินสอหรือปากกามาหาหนังยางรัดไว้อย่างนี้ นะครับผมวิธีเล่นก็เอาหนังยางมาเกี่ยวอย่างนี้ครับแล้วก็ดึงนะครับแล้วก็ปล่อยออกไปเลยนะครับ ลองดูนะครับผมนะเล่นแล้วก็ปล่อยเย้ ออกไปแล้วครับผมเป็นของเล่นเล็กๆน้อยๆในวัยเด็กของลุงไก่นะครับวันนี้อ่าก็เพียงแค่นี้ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเมื่อลุงไก่ลงคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามครับผมสวัสดีครับ